ยม เครื่องหมายสี่เหลี่ยม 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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
หยุด
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ไม่หยุดกูหยุดนะ นับหนึ่งสิบ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
หนึ่ง
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
สอง
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
สาม หยุดปะ
ถล่มพรรำให้10
เฮ้ยถล่มทำไม
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรเกิดมาจากถังขยะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรเกิดมาขากถังขยะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโปรเยกับนิโกลจนดอกจันดอกจันดอกจันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโปรเยกับนิโกลจนดอกจันดอกจัน
กูไม่ไหวแล้ว
ดอกจัน
กูไม่ไหวแล้ว
ชอบด่าพรช่วยพิมพ์ในแชทว่า
กูไม่ไหวแล้ว
ขยะหน่อย
พอเปล่า พอไหม พอไหม
พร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 
อย่า
ให้10
อย่า
เผาเผาเผา
กูขอวอร์มก่อนนะ
เผาเผา
กูขอวอร์มก่อนนะ
เผาเผาเผา
พอไหม
เผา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 
พอไหม วัยรุ่น จะให้พี่เล่นเกมดีๆปะ ไม่กล้าเหรอ ไม่กล้าใช่ปะ ไม่กล้าใช่ปะ คุณใช้คำว่าไม่กล้าใช่ปะ ไม่กล้าใช่ปะ
อีพรรำ
ไม่กล้าใช่ปะ
พันพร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 ะประพรพร
อันนี้คืออะไรทุกคนบอกผมดิ
เลียน้องพร
ทุกคนครับอันนี้คืออะไรบอกพี่
น้อง พรละซอย
อันนี้คือผ้าม่าน
ในบ้านอีพร
ถ้าเกิดผ้าม่านบวกกับไฟแช็กจะเกิดอะไรขึ้น
อีพร อีพรอีพร
บอกพี่หน่อย
อีพรอีพร
เอางี้
อีพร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 ออีพรอมายมก
ผ้าม่านบวกกับกรรไกร
มายมกมายมกมาย
ผ้าม่านบวกกับกรรไกรจะกลายเป็น
มายมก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 
อย่าห้าม ผมนับ1 ถึง 10นะครับถ้าเกิดคุณไม่หยุดนะครับ นับ1 ถึง 10นะ ดูดิใครคอหน้าจอเยอะสุด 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 น้องภูมิคอหน้าจอเยอะสุดขอบคุณมากครับ ถ้าคุณไม่หยุดผมเริ่มครับ ผมอยากเล่นให้มันดีๆอยู่ให้ถึง99วัน99วันในป่าดีว่ะเฮ้ยทุกคน99คืนในป่าใช่ปะ
ตัวละครลับรำให้สิ พี่จะไปสอนอพอวกมันทำไมครับ ใครจะล้อก็ช่างโทษมัน
เอาแต่มันพูดมันเขาเอาแล้วมึงไม่ให้พี่รักแม่เหรอ ไป
สะพานเสมอประมาณรำให้10ใจเย็นใจเย็น เล่นเกมต่ออย่าเพิ่งแปลงร่าง
ไป